อภัยทาน คือการทานใจ อภัยทานคือการให้อภัย หรือการยกโทษให้ ไม่เอาผิดกับผู้นั้นๆ ที่ได้ล่วงเกินหรือกระทำผิดต่อเรา มีผลดีต่อผู้ให้อภัยมากกว่าผู้รับ ทำให้จิตใจเบิกบานผ่องใส สบายอกสบายใจ แต่การให้อภัยกับคนอื่นนั้นทำได้ยาก เพราะใจมีความโกรธ มีโทสะอยู่ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ที่ใจ อัดแน่นอยู่ในหัวอก เป็นก้อนๆ จุกอยู่ที่ใจกลางหน้าอก ไม่ยอมปล่อยวาง อยากจะวางอยู่ แต่มันวางไม่ได้ ใจมันไม่ยอมวาง แล้วจะทำอย่างไร แก้ได้ไม่ยาก ก็ทานใจดวงนี้ไปเสีย เสียสละใจดวงนี้เสีย ปล่อยวางใจดวงนี้เสีย ความโกรธ ความเกลียด ความเครียดแค้น ที่สะสมไว้อยู่ในใจดวงนี้ของเรา ก็ยกใจดวงนี้ให้เขาไปเสียเลย ความโกรธ ความเกลียด ความเครียดแค้นที่มีอยู่ในใจดวงนี้ ก็จะถูกยกไปให้เขาด้วยทั้งหมด เราไม่เอาอีกแล้ว เราก็มารับเอาใจดวงใหม่ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีความโกรธ ความเกลียด ความเครียดแค้นใดๆ สว่างว่างเบาสบาย นี่แหละคือการให้อภัย หรือการทานใจตัวเองนั่นเอง เสมือนมีรอยข่วนบนก้อนอิฐ ที่มีทั้งรอยลึกบ้าง ตื้นบ้าง บางรอยก็กำลังจะจางหายไป เปรียบเสมือนอารมณ์ที่เกิดขึ้นที่ใจ เช่นอารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์เครียดแค้น อารมณ์พยาบาท ความเศร้าหมอง มีอารมณ์ที่แรงบ้าง เบาบ้าง บางอารมณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยได้สนใจมันเท่าใด สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมันทำให้เราทุกข์ทั้งกายและใจ จุกแน่นอยู่ในหัวอก ทุกข์ทั้งวันทุกข์ทั้งคืน มานานเป็นเดือนเป็นปี และหลายๆปี เราไม่เบื่อหน่ายมันเหรือ ทิ้งอารมณ์เหล่านี้เสีย อารมณ์มันทิ้งยาก เพราะอารมณ์มันติดอยู่ที่ใจ ดังนั้นจึง ทิ้งใจเสีย อารมณ์ที่ติดอยู่ที่ใจนั้นก็จะถูกทิ้งตามไปด้วย เหมือนรอยข่วนบนก้อนอิฐ เราไม่สามารถที่จะทิ้งแต่รอยข่วนบนก้อนอิฐอย่างเดียวได้ หรือเราจะรักษามันก็หายาก ทิ้งทั้งก้อนอิฐเลย เมื่อทิ้งทั้งก้อนอิฐ รอยข่วนที่ติดอยู่กับก้อนอิฐก็จะถูกทิ้งไปด้วยตามกัน ดังนั้นจึงทิ้งใจเสีย หรือทานใจดวงนี้ให้เขาไปเสีย อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์เครียดแค้น ที่เกิดขึ้นจากใจดวงนี้ ถูกทิ้งไปด้วย ทานไปด้วย ไปเอาใจดวงใหม่ที่บริสุทธิ์ มาใช้ดีกว่า ขออวยพร